สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ตะลึงครอบครัวพระเอกดังรวมตัวในวันตรุษจีน ตระกูลใหญ่แถมรวยไม่ธรรมดา เป็นนักร้องและนักแสดงชายชาวไทยในสังกัดค่ายนาดาวบางกอก มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกัน รับบทเป็นหมอเต่าในละครเรื่อง My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน และเต๋จากภาพยนตร์ชุดต่อเนื่องทางโทรทัศน์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบิวกิ้น พุฒิพงศ์ อัศรัตนกุล คู่จิ้นสุดฮอตของพีพีกฤษฏ์ อำนวยเดชกร บอกเลยว่าระดับความโด่งดังของทั้งสองหนุ่มตอนนี้มีแฟนๆติดตามทั่วเอเชียเลยก็ว่าได้ และเมื่อวันตรุษจีนที่ผ่านมา คุณแม่ของบิวกิ้น ก็ได้เผยภาพครอบครัวตระกูลใหญ่ที่มีเชื้อสายจีน รวมตัวกันแถมถ่ายรูปที่ตรงบันไดบ้าน มาโพสต์ลงโซเชียล สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก เพราะนานๆครั้งจะเห็นภาพครอบครัวที่พร้อมหน้าพร้อมตากันขนาดนี้ แถมระดับความรวยก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เป็นถึงระดับผู้บริหารทั้งนั้น ขอขอบคุณข่าวจาก entertain dot tini dot com ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ